สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคน วันนี้มีข่าวของ Xiaomi ครับ วางจำหน่าย Mi Note Pro สมาร์ทโฟนที่เป็น phablet ระดับเรือธงเรียบร้อยแล้ว พร้อมอัปเดตปัญหาที่ผู้ใช้เจอมา โดยสเปคคร่าวๆก็คือชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดหนึ่งศูนย์ แบบ Octa Core ความเร็ว สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ กราฟิกชิป Adreno สี่สามศูนย์ จี พี ยู หน่วยความจำหรือแรมขนาด สี่ กิกะไบต์ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ หน้าจอขนาด ห้าจุดเจ็ด นิ้ว Panel แบบ ไอ พี เอส ความละเอียดระดับ คิว เอช ดี กล้องหลังความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมระบบ Optical Stabilize กล้องหน้าความละเอียด สี่ ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ สามพันเก้าสิบ มิลลิแอมป์ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบ บาท ทว่าหลังวางจำหน่ายไปเพียงแค่หนึ่งวัน Xiaomi Mi Note Pro ก็ได้พบกับปัญหาแล้วครับ โดยความร้อนของเครื่องที่มีมากจนเกินไปทำให้ผู้ใช้บางคนถึงขั้นไม่สามารถที่จะบังคับผ่านหน้าจอได้ เครื่องเปิดไม่ติดจนถึงกระทั่งมีคนบอกว่าได้กลิ่นไหม้ออกมาจากเครื่องเลยทีเดียว โดยปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ก็คงหนีไม่พ้นชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดหนึ่งศูนย์ ที่เคยมีการพูดถึงเรื่องปัญหาความร้อนของชิปเซ็ตตัวนี้ออกมาแล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อพบปัญหาทาง Xiaomi ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ โดยทำการเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้กับผู้ที่พบปัญหาเป็นที่เรียบร้อย โดยข้อคิดจากเรื่องนี้ก็จะพบว่าสมาร์ทโฟนรุ่นระดับเรือธงที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดหนึ่งศูนย์ นั้นจะมีปัญหาเรื่องความร้อนจนทำให้ใช้ไม่ได้จริงเหมือนกับที่เกิดกับ Mi Note Pro หรือไม่ หรือปัญหานี้จะเป็นเพียงแค่เรื่องพบเฉพาะใน Mi Note Pro เท่านั้น ยังไงก็จะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดและจะรีบนำมาบอกแฟนๆทุกคน กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe หรือว่าจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ